เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมทำอะไรไปบ้างก่อนจะเอาไปเล่น อันดับแรกนะครับก็ไอ้เจ้าน็อตคิงพินตัวเนี้ยครับ ก็คือในเว็บก็มีบอกหลายเว็บอะครับ คือมันสั้นไป เล่นๆไปแล้วมันจะคลาย ก็ผมสั่งมา เป็นตัวนี้ยาว 40 มิลนะครับ น็อตเบอร์ 17 เกลียว 1.5 2 ตัว 9 บาท แล้วก็สั่งตัวเมียมาด้วยนะครับ เขาขายอยู่ 3 ตัว 5 บาท โอ้ ตรงนี้เป็นฝุ่นโลหะครับ พวกนี้ต้องทำความสะอาดออกให้หมดนะครับ เพราะถ้าทิ้งไว้เนี่ยมันจะเกิดรอยขีดข่วนเวลาที่จุดหมุนต่างๆมันไปเสียดสี ลูกปงลูกปืนเสียหมดนะครับ นะครับ ต้องล้างออกให้หมด มันมีพวกฝุ่นโลหะอยู่ ก็ใช้พวกสเปรย์สารพัดประโยชน์นะครับ สเปรย์อเนกประสงค์ พ่นแค่ให้มันฝุ่นโลหะออกไปเท่านั้นเอง แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาจาระบีใส่ทุกจุดที่มีการเสียดสีเคลื่อนไหวนะครับ จุดหมุนต่างๆ แล้วก็น็อตตัวดำนั้นผมแค่เอามือหมุนเข้าไปเฉยๆนะครับ และใช้ขันตัวนอกล็อกเข้าไป หมุนให้พอดีแน่นแต่ไม่ฝืดนะครับ แค่ตึงๆมือพอ ลองหมุนดูได้ครับ ถ้ามันฝืดมันจะมีอาการเลยน็อตตัวนี้เขาไม่มีการหลุดมา ผมเลยเจาะรูเพื่อที่จะใส่ลวดกันหลุด แล้วก็ใส่โอริงที่หัวน็อตนะครับ ช่วยกันคลายได้ ถุงนั้นผมซื้อมา 15 บาทนะครับ หาตามร้านแอร์ก็ได้ครับ หรือว่าร้านอะไหล่รถยนต์ เป็นยางโอริง นี่คือน็อตคิงพินที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ใส่น็อต2ตัวเลย แล้วก็ตามจุดเคลื่อนไหวเสียดสีต่างๆเราใส่จาระบีไป อันนี้เดี๋ยวเราจะมาล็อกน็อตคิงพินกันนะครับ สังเกตที่ตัวล่างนะครับผมตั้งได้ที่แล้วจะจับไว้เฉยๆ แล้วขันที่ตัวบนอย่างเดียว เพื่อล็อกไม่ให้ตัวล่างมันคลายออกมา แค่นี้ครับอยู่แล้ว มาดูน็อต คิงพินของบูททักดูบ้างนะครับ รวมโคกเคกเลย แบบนี้ถ้าไปเล่นมันจังหวะโยกบางทีมันมีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปใช้ อีพ็อกซี่ ที่เป็นดินน้ำมันนะครับ2ก้อน ผสมกันแล้วก็ อัดเข้าไปเลย เหมือนใช้ดินน้ำมันอุดธรรมดาเลยครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง ตัวหลังนี่หลุดจมหายไปเลย หัวจมไปเลย เนี่ยครับใช้อีพ็อกซี่ตัวนี้ ผสมกัน2ก้อนอย่างละครึ่งนะครับแล้วก็ปั้นอุดไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้24ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ มาทาจาระบีที่บูทแล้วก็ประกอบได้เลย ไขเรียบร้อยก็ ดูอีกทีว่ามันไม่แตกนะครับ พวกนี้แข็งแรงมากครับ ประกอบเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จครับ ผมหยอดน้ำมันที่ลูกปืนล้อด้วยนะครับ แต่ไม่ได้หยอดให้ดู แล้วก็นี่คือน็อตคิงพิน ที่เปลี่ยนไปแล้วก็อัดจาระบี ผมเจอน็อตปีนเกลียวมา2ตัวนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับที่ยึด กับกระดานกับตัวทักเนี่ยครับตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงลวดนั้นที่เจาะรูใส่ลวดไปนะครับน็อตยึดสปริงกันหลุด และอีกตัวหนึ่งก็ ที่น็อตระหว่างตัวทัก SM ครับ กับตัว ทักตัวนี้เนี่ย ก็ปีนเกลียวเหมือนกัน ก็ต้องหาตัวใหม่มาเปลี่ยน ส่วนตัวยางรองทักนี่ผมใส่เพิ่มไปอีกแผ่นหนึ่งนะครับ 3 มิล เพราะว่าตั้งใจว่าจะเปลี่ยนล้อเป็น 70 มิล ล้อเดิมมัน 65 ก็เลยใส่ยางเผื่อไว้เลย ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูว่าเป็นยังไง